นับป่าอีฟแฟน
เสียงแจ้วแจ้วตุ๊กแกถูกยิง เสร็จแล้วก็เอาไปปิ้ง อร่อยจริงๆ ได้กินตุ๊กแก ว้าว
โอ้นั่นมันเสียงอะไรอ่ะ โอ้โห เราต้องไปดูแล้ว อยู่เสียงที่ที่มาของเสียงอยู่ตรงนั้นนั่นเอง โอ้ มีบ้านคนด้วย ลุงครับ ลุง ลุงครับ ลุงครับ ลุง เฮ้ลุง ลุงครับ
อ้าวว่าไงเจ้าหนู มีอะไรลุงช่วยล่ะ
อ๋อ ผมต้องการที่อยู่อาศัยอะครับ คือผมหลงป่าน่ะ
อ้าวหลงป่าเหรอ ได้สิ ลุงมีที่อยู่อาศัยอยู่ เข้ามาสิ ลุงให้เข้ามา เดี๋ยวลุงมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
อ๋อครับ สงสัยต้องเป็นเรื่องที่สนุกมากเลยนะครับ ลุงนำทางไปก่อนเลยครับ
ได้สิ เดี๋ยวเตรียมตัวเข้ามาในบ้านลุงนะ
โอ้ครับครับครับ โอ้ บ้านลุงกว้างยัง
เข้ามาสิ ทำเหมือนมันอยู่บ้านตัวเองนะ นั่งก่อนสิ เจ้าหนู
อ๋อครับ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  อือหือ บ้านลุงนี่กว้างจริงเลยอ่ะ โอ้ กว้างมากเลยอ่ะ พื้นก็สวยอ่ะ อืม
เออ ลุงมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
ว่าไงครับ เล่ามาเลย
ว่าไงเด็กน้อยไอ้สัตว์
โอ้โหลุง ไอ้เหี้ยมึงอ่านบทผิดไหมเนี่ยไอ้สัตว์พ่องตายเหรอไอ้เหี้ย เอาใหม่เลยมึงคัด
ตามมาลุงมานี่สิ ลุงมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
ครับครับครับโอเคครับ
ถ้าลุงกดปุ่มนี้นะ มันจะระเบิด แต่ถ้าไม่อยากให้ตรงนี้ระเบิด ลุง เจ้าหนูว่าต้องให้ลุงตุ๋ยตูดก่อน
ไอสัตว์นี่แม่งเป็นอาเบะนี่หว่า
เอ้าลุงเป็นไรกูเหรอมึงเสือกกูเหรอ
โอ้ยลุงทำไมนิสัยอย่างงี้
ถ้ามึงไม่อยากถ้ามึงไม่อยากให้ระเบิดมึงต้องให้กูตุ๋ยตูดไอ้สัส
ไม่ให้เว้ยไอ้เหี้ย
มึงตายซะไอ้เหี้ยกูกดปุ่มระเบิดแล้วไอ้เหี้ยกูเป็นคอมมิวนิสต์เป็นอาเบะด้วยไอ้สัส
อ้าวไอ้เหี้ยลงไอ้สัส
แล้วก็บูมเกิดเป็นโกโก้ครั้น
ไอ้เหี้ย You spin me right round baby right round.